โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตแล้วก็เกม Fears to Fathom นะครับ ตอนแรกผมเห็นคำว่า Home Home Alone นี่น่าจะเกี่ยวกับมันอยู่บ้านคนเดียวตอนตีสามหรือเปล่าเนี่ย แล้วไอ้ Fathom นี่น่าจะแบบ เป็นชื่อผีอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ แต่ พอไป Google ดูนะครับ มันกลับชื่อว่า กลัวที่จะอย่างรู้ มันจะเป็นยังไงเนี่ยไอ้กลัวที่จะอย่างรู้เนี่ย ปะได้ข่าวว่ามีหลาย episode เนี่ยซึ่งอันนี้น่าจะเป็น episode demo ฮะ episode สองมาแล้ว แล้วผมซื้อของแท้ตอนไหนวะ จำได้ว่าผมโหลด demo มานะ อ่า เดี๋ยวนี้ลองก่อนลองก่อนลองก่อน โอเค มันให้ซื้อ <laughs> ผมโหลด demo มาจริง โอเค Home Alone จะเป็นยังไงเนี่ยอยู่บ้านตอนตีสองกันหรือ Fear of Fathom Episode หนึ่ง Home Alone เนี่ยอยู่บ้านคนเดียว ลืมแนะนำไปนะ อือหือ ไม่อยากให้เอาลง Reddit เหรอ Reddit เนี่ย เพราะเดี๋ยวเขาจะคิดว่ามันเป็นเรื่องแต่งนะไม่ fiction fiction นิยายเหรอ อ่านไม่ทันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง แต่เออ นั่นแหละ ผมอ่านไม่ทัน โอเค ผมจะเริ่มเลยแล้วกัน ถ้างั้น อืม มันเป็นช่วงกลางของฤดูร้อนนะครับ พ่อกับแม่ไปเที่ยวนะครับ ในวันหยุด อ่า แล้วก็ต้องอยู่คนเดียวเนี่ยเป็นอาทิตย์ อืม อยากให้หลับตรงเวลาเหรอ จะจะไม่ทำ อืม โอเค เราหวังที่จะนอนตรงเวลาหรือเปล่าผมอ่านไม่ทัน เทคแม่งเร็วมาก <laughs> โอ้ โอเค เทคมึงเร็วแต่เมาส์มึงโคตรช้าเลย นาฬิกาปลุก Space to get up เดี๋ยวแป๊บนึง ผมจะแต่งเมาส์อ่ะ แล้วข้อความแม่มาเฉยเลย อือหือ แม่ถามเนี่ยอยากได้อะไรไหม blah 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 นู่นนี่นั่นเนี่ยอ่าบอกให้ดูแลตัวเอง โอเคครับแม่ พ่อกับแม่เดี๋ยวจะกลับวันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับ อือหือ แม่กังวลเลยเนี่ย ผมอายุสิบสี่ปีแล้ว โอเค ผมอายุสิบสี่ปีนี่ครับ ตอนนี้เกือบสามสิบสี่ โอเค เดี๋ยวจะไปงีบสักพักนะครับ แล้วก็จะไปสั่งพิซซ่า อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนนะครับ เมสันโอลิเวอร์ ดูเหมือนว่าจะนัดกันมาบ้านนะครับ มาเล่นเกมมาริโอคาร์ท แต่มีสันบอกว่ายังไม่แน่ใจเพื่อน โอเค เดี๋ยวกูโทรหาจอร์จด้วย สัญญาไม่ได้เพื่อน อือฮะ กูมีแผนไปกับไอ้แนท โอเค ปลดล็อกความสำเร็จ Curious กู Curious ตรงไหน อ๋อ อยากแต่งเมาส์ เมาส์ช้า เมาส์ช้ามาก เมาส์ช้ามาก โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ อาจจะช้าแค่บนเตียงนะครับ อันนี้คือบ้านของเรา มีรูป อ่า พวกเทพจากโอลิมปัสหรือเปล่า ไม่แน่ใจ มี อันนี้เหมือนวิทยุ เสียงหูฟังผมดังมากนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ เหมือนจะเป็นโน้ตแต่ไม่ใช่ อันนี้เหมือนจะเป็นโต๊ะทำงาน โอเค space to get up อืมฮึยังไม่อยากจะทำการบ้านตอนนี้นะครับ รู้สึกหิว ไปหาอะไรกินก่อน โอเค อ๋อ โต๊ะทำการบ้าน โต๊ะทำงาน โอเค เสียงแม่งอย่างดัง แม่ทำกูตกใจ ไม่ต้องไปสั่งอะไรนะลูก อ่า แม่ทำลาซานญ่าไว้แล้ว ไปดูในตู้เย็น โอเค ส่วนไอ้ไอ้เมสันนี่ก็ยังเหมือนเดิมเนี่ยทำไมอ่ะ ทำไมต้องต้องหมอบ อ๋อ เราจะส่องข้างล่างได้ โอเค อืม นี่มันแจกันดอกไม้ปกติ โอเค วิ่งได้ ประตูมึงเปิดกระแทกหน้า อือฮึอ๋อ ห้องพ่อกับแม่นี่ครับ โอเค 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 อ่า ทำไมคุณพี่ไม่เปิดไฟ คุณน้องสิอายุสิบสี่ โอเค อ่าเอาให้กูหมอบอีกแล้ว โอเค เปิดไฟได้ไหมอ่ะ ไม่มีไฟให้กูเปิดเหรอ หรือมึงเปิดได้แค่นี้ ไฟบ้านมึงสลัวมากนะครับ ตรงนี้มีวิทยุอีกแล้ว แต่เปิดไม่ได้ โอเค ซาวแปลกๆ ซาวอ่าให้แบบว่าอาจจะใกล้เคียงโฮมสประตูเสียงมึงดังมาก แล้วก็มืดมาก เออ บัก โอเค มันเชื่อมกันถึงห้องครัวนะครับ แล้วก็มีประตูอะไรตรงนี้อีก เดี๋ยวนะ โอเค น่าจะได้หยุดก่อนตอนนี้นะครับ เพราะไฟมันดับบ่อยมากนะครับ วันนี้พายุเข้าไฟดับบ่อย แล้วรู้สึกว่า แบตสำรองไฟผมจะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดก่อนได้ไหมอ่ะ น่าจะต้องหยุดนะครับ แล้วออกไงอ่ะ เฮ้ย ไม่อยากเล่นใหม่เลย โอเค เยี่ยม เล่นใหม่หมดนะครับ แต่ก็ว่ามันไม่ได้นะครับ เพราะวันนี้ไฟดับ สามสี่ รอบ อืม โอเค แม่รู้แล้ว ไม่เป็นไร โอเค อย่าเพิ่งค้างสิ โอเค ไปหาลาซานญ่ากินนะครับ เสียงซาวแม่งได้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ประตูที่เชื่อมต่อกันสองประตู อ่าฮะ มีที่ให้พีคดูตรงนี้ด้วย แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่าง โอเค ลาซานญ่า เสียงประตูตู้เย็นมึงดังมาก แล้วจำเป็นไหมที่ต้องเปิดสองประตูพร้อมกัน โอเค นี่น่าจะเป็นเนื้อแช่แข็งเฟรนช์ฟราย อยากกินเฟรนช์ฟรายแม่ไม่อยากกินลาซานญ่า ได้ไหม ไม่ได้ โอเค อ่ะน้ำ อ่ะ เดี๋ยว ทำไมผมเอาน้ำมาได้ โอเค G to throw right click to ring ไม่กิน G to โอ้ เสียงมึงเหมือนมึงเหมือนขวดเปล่าอ่ะ อันนี้ปาลาซานญ่า อาหารมันเย็น อืม ไมโครเวฟล่ะ บ้านมึงไม่มีไมโครเวฟเหรอ หรือต้องใส่เตา อะ โอเค ตู้อบ แหม ไม่ใส่ไมโครเวฟเพื่อน ไม่กี่ตังค์ เสียงรถแม่งดังมาก ทำไมไฟมันระยิบระยับแบบนี้วะเนี่ย ไม่ใช่เสียงรถ เสียงเตาอบ แหม นึกว่าเสียงรถ โอเค ติ้ง เรียบร้อย อือหือ โอเค อาหารดูดีนะครับ อยากไปกินหน้าทีวี โอเค มึงนั่งกินตรงนี้ไม่ได้ ไอเสียงรูดผ้าม่านนี่ทำตกใจตลอดเลย เสียงใครวิ่ง เสียงใครวิ่ง โอเค นี่มึงกะจะมีวิทยุอยู่ทั้งบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วบางอันก็เปิดได้ บางก็เปิดไม่ได้นี่ครับ โอเค ทีวี เปิดทีวีนะครับ เหมือนที่ฟันฟานชอบพูด เอาติด เอาติด โอเค อือหือ Space to get up กินดิเพื่อน กินยังไงอะ เราดูหนังเรื่องอะไรอยู่ปะเนี่ย กินยังไงอะ Space to get up เอาเอาซูมได้ด้วย โอเค เหมือนเกมมากกว่าหนังแฮะ เอา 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 เอาดับ เอา มาแล้ว อะไรวะ เอากิน อ๋อ อ๋อ นี่ ต้องกดมากินแบบนี้ โอเค อ่า ไปแฮร์รี่พอตเตอร์ อ่า แดก แดกลงไป รีเพย์ มีใครขึ้นไปบนบ้านผมเนี่ย ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วล่ะ เหมือนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับ เอากิน เอากิน กิน กินให้หมด กินให้หมด โอเค อิ่มแล้วรู้สึกง่วงนอนนะครับ มึงไม่ทำการบ้านเหรอ แต่ก่อนอื่นนะ ปิดทีวี โยนทิ้งแม่งตรงนี้แหละ เราจะไปดูก่อนไหม ว่าอะไรขึ้นมาบนบ้านเรา หน้าประตูก็ไม่มีคน แล้วทำไมกูไม่พีคตรงนี้ก่อนวะ โอเค ไม่มี ขวดน้ำมึงไปกับกู กูไม่มีเพื่อน แล้วทำไมมึงเดินสโลว์จังเนี่ย วิ่ง มีดีสันเมสันมันอะไรเนี่ย อืม โอเค จะกลับไปนอนนะครับ หลังจากเชม เชมนี่เคมีคอลเหรอ การบ้านวิชาเคมีเหรอ โอเค ขวดน้ำมึงอยู่ตรงนี้นะ โอเค เสียง เสียงมึงเหมือนขวดเปล่ามาก ปิดประตู ทำการบ้าน โอเค เยี่ยม ทำการบ้าน เที่ยงคืนครึ่งนี่ครับ อือหือ โอเค การบ้านเสร็จแล้วนี่ครับ ทำไปหลายชั่วโมงอยู่ นอนใช่ไหม แม่ แม่ว่าไงอีก อืม อย่าอยู่ดึกนะลูก I should get to hear from Mister Missus ดิ อือฮึ บอกว่า ถ้าเราอยู่ดึกนะครับ แม่จะได้ยิน จะรู้จาก พูล่าเหรอ พาวล่าเหรอ ใครออกเสียงถูกออกเสียงด้วยนะ โอเค นอน ฮึมเด็กดีนะเนี่ย อายุสิบสี่ทำการบ้านอยู่ถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็แทนที่จะทำก่อนแล้วค่อยลงไปกิน โอ้โห ตีหนึ่งสิบหก อ่ะ โอเค หิวน้ำนะครับ ดีกูพามึงมาด้วยขวดน้ำเนี่ย ใช้ได้ โอเค ขวดน้ำมาดิ โอเค กิน โอเค เรียบร้อย ทิ้ง นอนต่อ แม่ แม่ส่ง ใครอยู่หน้าประตู ใช่ลูกไหม เอาแล้ว กูไม่ได้ล็อกประตูเหรอหรือยังไง โอเค ปิดไป เปิดไฟไหมอ่ะ โอ้โห เพลงแม่งเร้ามาก ใครอยู่หน้าประตูงั้นหรือ แม่ อืม บอกว่า พี่ออล่านะครับ ส่งรูปนี้มาให้ เอ่อ เหมือนกับมีอะไรอยู่หน้าประตูเราเดี๋ยวจะโทรหาตำรวจนะครับ แล้วให้เราไปซ่อนอยู่ในห้องนอน อืม อย่าตอบนะครับ ไม่ว่าเขาจะทำยังไงก็ตาม ผมอยากรู้ว่าใครไหมเอ้ยเฮีย
ผมอยากรู้ว่าใครแม่ง เฮ้ยเหี้ย
โอเค โอเค นอน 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 ไม่ต้องต่อประตู answer the door กันเลยทีเดียวนะครับ กูก็แปลตรงเกิน ประตูมึงอย่าหนีบกูสิ กูตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูจากในห้องเราได้ ประตูอย่าเพิ่ง ไม่ได้ติดหลังคา ถ้าดูตรงนี้ล่ะ ก็ยังไม่เห็นนะครับ ตะกี้เสียงอะไร ซาวแม่งทำโคตรหลอนเลย โอเค ปิด นอน คลิก to hide นอนไม่ใช่เหรอซ่อนทำไมนอน โอเค มืดตึ๊บเลยมึงเอ้ย เหมือนมีคนทุบกระจกเข้ามาในบ้าน ประตูไม่ได้ล็อก เข้าทางประตูก็ได้ไหม อ่าฮะ แม่บอกห้ามตอบรับประตูนี้หรือว่าเราต้องไปเช็ควะ เผื่อไอ้คนเดิมมันจะยืนอยู่เนี่ย อืมฮึ ถ้าผมไม่ออกไปมันก็จะกดอย่างนี้เป็นแม่ อือหือ รู้สึกว่าเพื่อนบ้าน น่าจะเป็นเพื่อนบ้านนะไอ้พัวล่าเนี่ย อือหือ ถ้าไม่ออกไปมันก็กดอยู่งี้ใช่ไหม โอเค เขาบอกว่า เขาอยู่หน้าประตูนะครับ โอ้โอ้ โอ้ซ่อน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 แลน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 ทำแลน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  โอ้ยมันวิ่งป่องไม่หยุดเลยอุ้ยขนลุก ถ้ามึงปิ้งป่องอีกทีนึงกูต้องออกไปดูใช่ไหม เกมผีที่น่ากลัว อ่าตำรวจมา เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนได้ยินแต่เสียง โอเคตำรวจมาตำรวจมาแล้ว โอเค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  โอเคนะครับ real โอเคไม่มีอะไรตำรวจมาละ โอเคตำรวจครับ โอเค ฮะเดี๋ยว ผู้หญิงคนนี้ที่แม่บอกมาอยู่หน้าประตูจริงๆเหรอ โอ เค อืมฮึ โหเฮ้ย เกมมึงออกเองเลยเหรอ มันต้องเริ่มใหม่หมดตลอดเลยหรือเปล่าวะ เยี่ยมเริ่มใหม่หมดนี่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดอัดไว้ก่อน โอเคประเด็นแรกนะครับ มัน speedrun ได้อยู่ อ่าแม่บอกว่ามีใครยืนอยู่หน้าประตูนะครับแล้วเราก็จะลงไปเช็ค โอเคมีคนอยู่หน้าประตูจริงด้วย แล้วไอ้ดอกแรกที่ผมตกใจเพราะว่า น่า น่าจะเป็นเพราะผมหันไปหาเขาแล้วเขาก็มองมาหาที่ผมแต่รอบแรกเขาหายไปเลยนะ โอเคอ่ะหายไปละ โอเค คราวนี้เราก็ต้องไปซ่อนนะครับ อือฮึ มีคนทุบกระจกมาแล้วไม่แน่ว่าห้องนอนแม่นะครับอาจจะมีคนอยู่แล้วก็ได้ อย่ากลัวผีนะครับ เพราะมันไม่ใช่ผี อ่าฮะ ผมว่าแม่งน่าจะได้เล่นใหม่หมดนะครับถ้าเราเข้าไปดูไอ้เหี้ย โอเคผมพอ ไม่ดูละ ช่างมันเนี่ย ใครรู้ว่าถ้าเราไปเช็คประตูมันจะเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์บอกผมไว้ได้ข้างล่าง เกมผีที่คนน่ากลัวกว่าผีงั้นหรือ โอเคนะครับ ก็สมควรกี่เวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่part หน้าเนี่ย บายสวัสดีครับ ไม่น่าเปรี้ยวเลยกูเนี่ย